รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะไม่เคยได้เลี้ยงไก่ไข่แบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ก็สนุกมากๆเลยครับ สนุกตามที่เราคิดเลยครับ
จากฟาร์มไก่สู่ฟาร์มในฝันของเด็กๆ เด็กๆที่นี่เลี้ยงไก่เองทุกวัน ตั้งแต่ไข่แรกจนถึงมื้อกลางวัน และไม่ใช่แค่เลี้ยงไก่ ยังเป็นเชฟน้อย สร้างเมนู สร้างฝันจากไข่ไก่คุณภาพ โครงการนี้เดินทางเข้าสู่ปีที่ 37 ส่งต่อโภชนาการดีๆ โปรตีนแน่น ๆ ให้เด็กทั่วไทย นี่ไม่ใช่แค่โครงการอาหารกลางวัน แต่คือห้องเรียนชีวิตที่เด็กๆได้เรียนรู้จนต่อยอดเป็นอาชีพ
มีประโยชน์มากๆนะคะ เด็กๆได้ปฏิบัติเองในทุกขั้นตอนสามารถไปต่อยอดที่บ้านได้ด้วย
เด็กจะได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์ให้โอกาสเราได้มีอาหารไก่ไข่รับประทาน ส่วนที่เหลือก็แบ่งให้กับชุมชน
เป็นการฝึกความรับผิดชอบ และมีทักษะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่เห็นความสำคัญของเด็กนักเรียน
ไข่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพราะนี่คือคลังอาหารของโรงเรียนและชุมชนอย่างยั่งยืน